เดี๋ยวแวะคุยกับลุง <coughs> เอาได้ไม้มาทำบ้านเหรอ จะได้บ้านเป็นหลังแล้ว ก็แวะมาเยี่ยมคุณลุงที่อยู่ข้างถนนสาย 304 เหมือนเดิม ตอนนี้เห็นกองไม้แล้วนะครับ มันจะเป็นของสะสมไป วันนี้ได้อะไรกินครับ อ๋อ เอาไม้มาจากไหนอ่ะ
ให้ไปรื้อบ้านเขา
ไปรื้อบ้านเขา
เออรับจ้างรื้อบ้านเขา
รับจ้างรื้อบ้านแล้วเขาให้อ๋อ
ครับมันเลยเป็นไม้
จะได้มาสร้าง
มันเลยเป็น
แล้วที่ข้างในมันที่ใครวะนี่ครับ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ ร่ำรวย
เราทำไปข้างในได้ใช่ไหม
ไม่ใช่ผมจะทำที่อื่น
ทำที่อื่นอ๋อ แล้วลุงแกไปไหนเนี่ย
แค่ไปที่ไม่รู้แกไปไหน
เอามายังไงหัวไก่เส้นไส้ไก่เนี่ย
โอ้ยร้านพวกไอ้นี่ไงร้านพวกไอ้ขายไก่ย่างอ่ะ
ไก่ย่างเวียเชียนนี่ป่ะ
เขาพอกินเขาต้องสับคอสับหัวออก
อ๋อ
พวกไก่ย่างนะ
เขาก็เลยให้ แล้วเขาขายหรือเขาให้เรามา
ให้มากินครับ
ให้มากินอ๋อครับ
ก็กินจนเบื่อแล้วไงก็เลยให้
<laughs> อันนี้จะทำอะไรจะมาซ่อมเหรอครับ
ซ่อมครับซ่อม
อืม
ขี่ไปซื้อรถเขาคันละพันกว่าบาท
โอ้เป็นช่างด้วย
เออไม่ เอามาซ่อมขี่ไปไหนมาไหนอ่ะพรุ่งนี้จะไปหาหมอก็ไม่มีรถอีก
อืม
หมอนัดเพราะเราอายุมากแล้วมันจะมีหลายโรค
อายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
60แล้ว
โอ้60อ๋อพอดีแล้วได้เงินยัง
ได้แล้วครับ
อืม แล้วได้ไปเลือกตั้งไหมเมื่อวาน
ได้เงินพิการได้เงินคนแก่
พิการอันนี้เป็น
ไม่เลือกตั้งเดี๋ยวผมไม่ได้อยู่เขตนี้นะ
พิการนี่ อ๋อ พิการนี่เราแต่กำเนิดเลยเหรอครับ
ไม่ใช่ขาผมหัก
โอ้
ขาผมหักผมเลยได้พิการด้วย
แต่ผมมาครั้งแรกไม่เจอเนาะอยู่เราดูได้กี่เดือนแล้วตรงนี้
ฮะ
อยู่ได้กี่เดือนแล้วครับตรงนี้ผมมา
ก็อยู่ได้7 เดือนแล้วเนี่ย
7 เดือนละ
มาอยู่กับแกเนี่ยเมื่อก่อนนี้ทำงานอยู่ครับ เลยเลิกขับรถแล้ว
อ๋อขับรถ
เออขับรถโม่อะ รถโม่ปูน
โม้ปูน
เนี่ยแค้นทั้งหน้าเลย
อืม
วันนี้รู้จักแกแกก็เลยให้มาอยู่ด้วยก็เลยเออพอดีเราไม่ต้องเช่าไง
ครับ <laughs>
เพราะตัวคนเดียวเนาะ
แล้วตัวแกไปไหน
ลูกเมียเขาก็หากินเขา
แล้วเข้ามาไหมลูกเมียเนี่ย
ไม่ลูกมันมาหาอยู่แต่ว่าเมียเนี่ยเขามีผัวใหม่
อ๋อโลกไหนลูกที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์มานี่ไหม
ไม่ใช่ลูกผมอยู่โน่นอยู่ ตอนแรกอยู่ผมนี่แหละเขาไปอยู่บางปะกงแล้ว
บางปะอ๋อ
ขับรถมา
เป็นคนทางโน้น
ไม่เขาไปขับรถมา
แล้วน้ำเราใช้น้ำอะไรประปาของ หรือว่าน้ำปั่นมา
น้ำนี่แหละน้ำที่ปั๊มครับปั๊ม
ปั๊มเนี่ย
เออปั๊มเรา
อ่ะแล้วไปเอามายังไง
ใส่รถ มันมีรถมันมีรถเขาวิ่งครับ
อืม อ่ะแล้วไฟล่ะ
เขามี
ต่อไหม อ๋อ โซลาร์เซลล์
200 กว่าบาทนะ
โซลาร์เซลล์ปั่นอันนี้ได้เหรอครับ
ไม่ใช่
เนี่ย
อ๋อ อันนี้เหรอ
ครับ
อันนี้ปั่นได้ เพราะผมแปลงเป็น 24 โวลต์
อ๋อ โซลาร์เซลล์ใช้กับพัดลมได้
เออ เพราะว่ามันหุงข้าวได้ไง
อ๋อ ฮะ โซลาร์เซลล์ที่หุงข้าวได้เหรอ
เออ หุงได้นะ ผมไว้ไงมันแผงมัน โซลาร์เซลล์ก็ไม่เห็นว่าตรงทางโค้งอะนะ ถ้าเอาไว้อย่างนี้ไม่ได้ เดี๋ยวพวกมาขโมย
อ๋อ
ต้องเอาไปซุกๆไว้
เออ โอเคครับ ทำกับข้าวกินแล้ว ไปก่อนสวัสดีครับ
ครับผม
ผมเอาส้มโอมาฝาก